การตรวจการได้ยินเป็นการตรวจการทำงานของหูและระบบโสตประสาท เพื่อหาระดับการได้ยินโดยจะทำการตรวจในห้องเก็บเสียงโดยมีอุปกรณ์เฉพาะ เพื่อตรวจสอบปัญหาอาการผิดปกติของหู และเป็นการเฝ้าระวังว่าหูมีการเสื่อมสมรรถภาพการได้ยินหรือไม่ หากท่านมีอาการดังต่อไปนี้ 1. มีเสียงวีดวีดในหู 2. ฟังเสียงโทรศัพท์ไม่ค่อยได้ยิน 3. ไม่ค่อยเข้าใจเวลาผู้อื่นพูดในที่จอแจ 4. ต้องเปิดโทรทัศน์หรือฟังเพลงเสียงดังๆ แนะนำให้ท่านเข้ามารับการตรวจการได้ยินที่ Hearingcarecenter เพื่อที่ท่านจะได้ทราบระดับการสูญเสียการได้ยินของตนเอง พร้อมทั้งได้รับคำแนะนำในการดูแลสุขภาพการได้ยิน และการแนะนำการใช้เครื่องช่วยฟังจากเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ เพราะ Hearingcarecenter เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคุณ